อยู่ไหนอยู่ไหนกันนะ
โอ้ยกูโดนกูโดนมันหมุนฟาดหัวแตกไอ้เหี้ย
กลับไปที่เดิมไหม
ว้าวไอ้บอลมันหมุนมันมันมันวิ่งตามมา
กลับกลับไปที่เดิมป่ะ
อ้าว
อ่านเกมยากจริงๆอะไม่ไหวแม่ง
ไอ้บอส กูโดนมันหมุนฟาดหัวแตกเมื่อกี้เนี่ย
ว้าวว้าวมันตามไอ้บอลอยู่
โห
หนีได้
โอ้โห
วิ่งมาอยู่วิ่งมาอยู่
เนี่ยวะ
คุณกำลังตามหาร้านรับฟาร์มและเติม Robux กันอยู่ใช่ไหมล่ะ เราขอแนะนำนี่เลยร้าน Easy Farm บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ แล้วก็มีบริการเติม Robux ไอ ดี Pass อีกด้วยล่ะ มีบริการกดผล กด game pass บริการเร็วทันใจแนะนำ Easy Farm การันตีคุณภาพคนใช้งานนับ หนึ่งหมื่นแปดพัน คน
โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำคลิปเกม Roblox นะครับก็ต้อนรับวันฮาโลวีนสักหน่อยนะครับวันนี้ผมมาไม่ใช่มาไม่ได้มาคนเดียวนะเราบอกผมมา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 กับใครครับ
โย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 
มากับน้องดีจังแล้วก็
โอ้โหแล้วก็น้องเฮียอะไรไอ้บอส
ไป
ครับผมเย้
เย้ละ ผมก็มาใกล้บอสกับน้องนี้นะครับผมก็วันนี้เราจะมาเล่นแบบผีต้อนรับแบบว่าวันฮาโลวีนใช่ไหมบอส
ใช่แล้ว
ทำไมหน้าเป็นยังไงวะ ไอ้คิวเวนไอ้เหี้ย
เราเดินมาจากไหน
ไอ้เหี้ย
นี่ไงเติม
อืมก็นั่นนะครับก็
อ่ะ
ให้ทุกคนโหวตเล่นๆแล้วกันว่าใครแต่งตัวน่ารักสุดอ่ะเนี่ยก็จะเป็นน้องนีนะครับอันนี้ก็เป็นน้องนีครับนี่ก็เป็นไอ้บอสนะครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว
แล้วก็นี่ก็เป็นผมนะครับ
<laughs>
โอเคครับผมก็อย่าเสียเวลาไปเลยเดี๋ยวเราไปดูเราเข้า map ไปเลยดีกว่าเนาะเออ
A few moments later.
มาเดี๋ยวเปิดตอนไหนบอกเนี่ยคือคุณฟิล์มบอกรู้วิธีละ
โอเคครับผมผมได้ทำการเข้ามาใน map สวนสนุกเลยใช่ไหมน้องบอสแล้วก็น้องนี
มันไม่เห็นเหมือนเลยนะ
นี่ไงมันเป็นรถไฟนี่รถไฟเหาะเนี่ยตรงเนี้ยเออเนี่ยเห็นปะ
อ๋อเออเนาะเอ้ยมีมีรอยเท้าด้วย
ทำไมมันไฟแบบไฟมันหยองๆยังเลยอะไฟแบบ
มันมืดอ่ะ
อ๋อเราเข้ามานั่นเราน่าจะเข้ามาผิดเวลาแล้วถ้าเข้ามาตอนคืนนะตอนเนี้ยอุ้ยมี
ฮาโลวีนนะ
อ๋อแนวแนว
รอยตีนด้วย
รอยเท้า
แบบ
อืม
ช่วงฮาโลวีนป่ะแบบว่าเออแบบคนตั้ง
เออเขาแบบให้มัน
เออ
ธีม
ฮาโลวีนไงอืม
มีมีมันเปิด
เออ
น้องเดินไปตรงไหนวะเนี่ยอันนี้หรอ
มีอะไรแบบ เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ่าใครเปิดอ่ะ
เอ้า เฮ้ยนี่เปล่านี่กูขึ้นรถไฟรอแล้วจ้
ใครทำอะไร
มานั่งมานั่งมานั่งมา
า
นั่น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 
นั่งรถไฟ กดละ
นั่งด้วยกันสิ
กดไม่ได้กดไม่
โอ้โอ้โอ้นั่งนั่ง
กดกดไม่ได้อะ
เออโอเค โอ้มันต้อง
โอเค
นั่งยังวะเนี่ย
แค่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 ไปนั่งกับมันอะแค่แบบเดินให้มันตรงไอ้น่ะที่นั่งอะ
ยังยังยังน้องน้องนวยยังไม่นั่งน้องนวยยังไม่นั่ง
เอาตายนะน้อง
ยังไม่
นวย
นุ้ยตายนะเอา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 โดนบีบเออ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเคได้อยู่มานั่งด้วย
เอากูโดนเรือบีบอะโดนเรือบีบน้องกูโดนเรือบีบช่วยกูด้วย
นวยอะตาย
เดี๋ยว
เฮ้ย โดนเรือบีบเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเออกูมาละ
โดนเรือบีบเลยวะ เอออยู่ๆก็บอกโดนเรือบีบ
อะไรวะ
อยู่ข้างหลังมึงดี
โอเค
เดี๋ยวยังอยู่วะ
กว่าเฮียเขาบอกข้างหน้าเจอมันก่อนเลยเอ้ยไม่ไม่ไม่ถึงแบบจะมีคนเก็บค่าตั๋วไง
อุ้ยทำไมน่ากลัวจังวะ
ไม่มันเป็นตอนกลางคืนไงเออมันเป็นสวนสนุกไม่มันเป็นสวนสนุกสวนสนุกอะ
สวนสนุกจริงเหรอ มีกิ่งไม้ด้วย สวนสนุกก็แย่แล้ว
ก็
ไม่มันเป็นแบบจัดธีมไงธีมฮาโลวีนไง
ใช่เออ
ใช่
อืม
ฮาโลวีนมันมีหลอดไฟ
โอ้โ
โอ้
มีต้นไม้
หดูดิไฟสวยมากเลยอ่ะดูดิฮอลลี
มีแบบ
ฮอลลีวูด
วูด บอกแล้วไม่มีอะไรเลยเห็นไหมเนี่ย
ไอ้หมดคือเขาไม่ได้หลอนผีหรอกเขาหลอนหน้าเธอเนี่ย
โอ้ ยฟิล์ม
หืมเนี่ยบอกแล้วเป็นแบบต้อนรับฮาโลวีนไงแบบเนี้ย
อืม
น่ากลัววะ
อืม <coughs>
ใช่เหรอสวนสนุกจริงเหรอวะ
ใช่จริง
มันไปช้าจังรถไฟ
มันอย่างนี้เนี่ยเราเรารับบรรยากาศไง
มันเป็นล่องแก่งเหรอมันลอย
อืม
ใช่มันมันคือล่องแก่งเว้ยล่องแก่งอ่ะเฮ้ย
บนน้ำเหรอ ล่องแก่งล่องแก่งแหล่งกล้อง
ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าไอ้พวกสองคนนี้มันไม่เคยเล่น Roblox ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ครั้งแรกครับผมก็พามาสวนสนุกเลยอ่ะอืมอันนี้เป็นแบบคนขายบัตรเว้ยอันนี้เป็นเป็นคนขายบัตร
ใช่
ชื่อว่า
อ๋อ
ชื่อว่าจูดี้
อ๋อชื่อจูดี้
อ๋อจูดี้อะ
ใช่แล้ว
จูดี้เอ๊ะทำไมมันมันแปลก
เขียว กำแพงเขียว
เป็นห้องนี่ไงแบบลวงตาอะไรเงี้ยห้องย้อนเวลาเออ
ๆเออเนาะ เออมันดูแบบลวงตราดิ
ๆอ๋อ
ไปช้าจังอ่ะเฮ้ยจมเอ้าจม
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
จม
เดี๋ยว
เอา
จม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเอาเฮ้ยจมนะ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยขึ้นมาก่อน
โอ้โหโห ขึ้นขึ้นฝั่งขึ้นฝั่งนี่นี่เออ
ตัวอะไรในน้ำ
อะไรอ่ะ
ผีเปล่าเฮ้ยไม่โอ้ยโอ้โหไม่มีหรอกส่วนสนุกเหมือนกันอย่างงี้นะน้องตามมาตามมาเออแต่กูแต่กูเคยมาแล้วไงให้พวกมึงนำไปก่อนละกันอืม
มันเกิด
ไม่เอา
แล้วมันจมอ่ะเราต้องขึ้นแล้ว
เอาจริงๆรีบรีบไปรีบไปรีบเราไปฝั่งนี้เรามาฝั่งนี้เออเชิบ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 
โอ้
นี่คืออะไร
โอ้โห
นี่คืออะไร
เราต้องลงไปข้างล่างเว้ย
ลงไปดิไม่ลงหรอกไอ้เวร
ไอ้บอสไอ้บอสโอ้โหไม่ตามแผนเลยน้องโอ้โห
นะ
เชิบเชิบเห็นไหม
อันนี้คืออะไร
เชิบอันนี้คือป้ายโปสเตอร์เหรอ
น่าถังขยะอืม
ป้ายด้วย จูดี้แล้วก็มี
โอ้โห จูดี้
โอ้
ถังขยะ
เดี๋ยวไอ้นี่มันไม่ใช่สวนสนุกไอ้
เดี๋ยวมันตกแปลก
สวนสนุกมันคือสวนสนุกจริงๆเออ
เวน
เดี๋ยวมันไม่ใช่แล้ว
จริงๆจริงๆเราเราเราต้องไปหาเราต้องหาทางออกไปมันเป็นมินิเกมเขาวงกตเว้ยตรงเนี้ยใช่
เนี่ยมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นตรงนี้เลย มันเป็น
ใช่เหรอโหมันเหมือนติดในท่ออ่ะ
มันเป็นมินิเกมเขาวงกตน้อง
เอ้ยมีท่อแหละ
โอ้โหโหมืดตึ๊บเลยว่ะ
โอ้มืดแบบ
มองไม่เห็นเลยเลยอ่ะ
มืดแบบ
เออ
โห
เสียงอะไรวะ
เอ้ย เสียงอะไร
ไม่มีอะไรหรอก
ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อ่ะ
ใช่
อันนี้มันมีให้เราแอบทำไมเนี่ยเอ๊ะ
อย่าเดี๋ยวอยู่เองไม่เดี๋ยวอยู่เอง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยตัวอะไร
เสียงอะไรอะ
เฮ้ย
เสียงอะไร เสียงอะไร คุณคุณฟิล์มแอบอยู่แล้วแอบอยู่
ไม่มันเป็นแบบคนเคาะประตูไง
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยทำไม
ตัวอะไร
เห็นอะเห็นแล้วเห็นแล้วแต่เขา
เห็นเห็นเป็นตัวอะไรไอ้ฟิล์ม
ไม่มึงต้องไปแล้วไปรูปรูปรูปหัวมันเว้ย
ปัญญาอ่อนฟิล์ม
ภารกิจรูปหัวมันเอามึงลองลองไปดูลองไปดู
ไปดิไปไปดูก่อน
ไม่กูกูกูออกไม่ได้กูอยู่ในนี้มันขังกูไว้มึงลองลองลองออกไปดูอะ
อะไรอะ เสียงดังมาก
ใช่
ไปไม่ได้กลัวกลัวกลัวโว้ย
จริงๆไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
มีมีมีเป็นตัวเลย
อุ้ยมันมันดักอะมันไม่ไปไหนอะ เฮ้ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอ้โห โอ้โห
ไม่มี
เฮ้ย
ไม่เห็นเหรอ
ไอ้ฟิล์ม
ไม่เห็นเหรอ
ใช่
ไปแล้ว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  ไปแล้ว ไปฝั่งนู้นโห
อืม
มันอยู่นี้มันอยู่จุดเกิด
ไปฝั่งนู้น ไอ้เหี้ย ใครบอกว่ามี jump scare วะ
มันเป็นสวนสนุกไงสวนสนุกน้อยอ่ะสวนสนุกน้อยเลย
สนุกตรงไหนอ่ะ
อยู่ไหนกันน่ะ
แอบดู
อยู่ตรงจุดเกิด
แอบด้วย
เฮ้ยไอ้เวน
ไปดิไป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 กันก่อนไปไปไป
มัน
ไอ้เวน
นี่เราต้องไปทางขวาเว้ยนี่เราไปทางขวา
ก็ไปดิ
ไปแล้วจ้า
อยู่ดิ อีเดลก
ไอ้ฟิล์ม
ไป
ยัง
อ้าวไปแล้วเหรอ
เฮ้ยที่มันเดินมา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แล้วไปทางไหนวะ
ทำไมอ่ะแยกกันตัวเนี้ย
นี่อยู่ไหนอะ
ตรงไหนเนี่ยเราอยู่ไหน
อยู่ไอที่เก็บน่าจะเป็นทางอ่ะท่อแล้วก็เอ๊ะมีรถอะรถจูดี้อ่ะมีหัว
ไหนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนวะ
ได้ไฟแช็กมาหนึ่งอันด้วย
อ๋อนี่ไง
อ๋อ
มันเก็บคนได้ด้วยเหรอ
ชึบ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 
เอาว่าเก็บ
นี่เก็บ
ได้ด้วย
ไปแชท
ไฟแช็กเออนี่ไง
อ๋อ รีบไป
อู้อยู่นู่นมันมันอยู่ไกลๆนู่นอ่ะ
เอ้ยตรงนี้อะไรอ่ะมายัง
ยังไม่ไม่มา มันคืออิฐอิฐบล็อกอ่ะเว้ย
ตอนนี้เรายังไม่ได้มาใช่ไหม
ไปอีก
เกมมันมืดมาก
โอ้ยเหี้ย
โอ้ย
อะไรวะ อะไรอ่ะ
ตกใจเว้นเขาบอกว่าให้
อะไรอะบอกให้จุด
จุดไฟ
จุดใส่น้ำมันนี่ไง
ใส่น้ำมัน
โอ้ยเดี๋ยวมันให้หนีเหรอเดี๋ยว
และหนีสภาพนี้
อ๋ออ๋อไปห้องนั้นหรือเปล่า อุ้ยอุ้ย
โอ้ยหนีหนีต้องหนี
ไอ้บอสอะไรข้างหลังมึงไอ้บอสอะไรข้างหลังมึงน้อง
ดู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 
ไปแล้วไป
น้องไม่มีหรอก
อีไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายโง่บ๊ายบายโง่บ๊ายบายบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายว้าว
โอ้โหโอ้โหเปิดไหมมันเปิดปะเปิดปะ เออนี่ไงโอ้ โล่งอก
โอเค
ไอเวน
ต้องเหมือนโรงพยาบาลปะ
มันคืออะไรอะโรงพยาบาลเหรอ
เฮ้ยมันคลิกได้ด้วยอ่ะมันคลิกได้ด้วย
เฮ้ย
มองไม่เห็นอะไรเลยอะ
เฮ้ย ไอ้นี่มันขยับได้
ดันได้ไหม
ตรงนี้มีตัวอะไรด้วยอ่ะอุ้ยโอ้ย
เดี๋ยวนะ
โว้ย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 
อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยดวงตาผีสิง
อะไรอ่ะ
ด้านหลังตัวอะไรด้านหลังตัวอะไร
ด้านหน้าก็มี
ใช่เหรอ
เออ
เราจะไปทางไหนเนี่ย
เราไปยังไงวะ
ว้าตกใจหน่วย
อะไร
ตกใจ
ผมติดกันเอง
หน่วยเดินผ่าน
เราไปโอ้ไปทางนี้เปล่านี่เราไปดิ
ทำไมมันกระพริบอ่ะ
นี่เราไปดิ
เนี่ยมันมีท่ออยู่อ่ะไปได้ปะ
ใช่เหรอไปไม่ได้
เฮ้ยได้
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้าโหมืดตึ๊บเลยอะ
แล้วทำไมหน่วยเก่งจัง
มาเร็ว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 
เอาเอา แล้วกูไม่อยู่ตรงไหนเนี่ย
ฟิวขึ้นมาดิ
คนมานี่
โอเค
ลงขึ้นมา
อุ้ยหน้านี้ยังหลอนอะ
อ๋อน้องเปิดไฟแช็กเหรอ
อ๋อเผาเผาตูดในบอสดิ
อุ้ยยาที่แอบส่งกระโปรงน้องนีอุ้ย
โอ้โห
เอ้ยอย่า
เฮ้ยสีดำ
เฮ้ย
ฮะ
ฮะไม่มีอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไปทางไหน
ฟิล์มหลังหลังหลังฟิล์ม
โอ้โหโคตร
ไม่มีเฮีย
ผีถ้อยแอฟิล์ม
ไม่มันมีสองทางอ่ะ
มีสองทางขวาร้ายซ้ายดีบ้อง
เราไปทาง
เราเราไปซ้ายก่อนไปว้าย
โอเคควรต้อง
ไอ้ฟิล์ม
โอเคโอเคโอเค
ไอ้ฟิล์ม
โอ้โห
ควรต้อง
โอ้โห
ด่าไอ้
อ่า
โอ้โหขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดี
ฟิล์ม ตกใจหมดเลย
สาย เดี๋ยวทุกคนขอดูเวลาก่อน
ได้เลย Lady Flirt อะ Lady Flirt อุ้ย
เห็นเปิดกระโปรงน้องนี
ไอ้บอสบอส
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวด้านหน้าอะไร
เดี๋ยว
บอสบอส
ในประตูฟิล์ม
ไม่เอา
ฟิล์ม
ตัวอะไรอ่ะ
เราเราเราอย่าลงไปเราเราอยู่ที่แหละฟิล์ม
มึงอย่าเบียดกูดิ อุ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
ไหนอะ
ตรงประตูมันอ๋อเราอ้อมมาอีกฝั่งแล้ว
นี่ไงเราไปได้
อ๋อเออวะเนาะ อ้าว
อุ้ยติดเชี่ยอะไรเนี่ยอ๋อติดติดติด
แล้วมันคือตัวอะไรดิกๆตรงนั้นนะ เอาไงดีบอส
ฟิล์มลงไปดิ
ต้องไปไหมล่ะ
ดูดิโอ้ยตัวเหี้ยดูดิ
เออ
โอ้โหติดติดติดหนึบ
ติดหนึ่งเหมือนตึกหนับ
มันได้ปะ
ไปไหนต่อวะ
มันกดได้ปะ
กดอะไรไม่ได้เลยอะ
กด กด
ห้องอะไรวะเนี่ย
กดไม่ได้อะ
เฮ้ยโอ๊ย
อุ้ย
ว้าว
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมดอู้
อะไรอ่ะ
เอ้า ลงไปแล้วเรามาให้เราลงไปเปล่า
แล้วอะไรข้างบนอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
บอสเหรอเราเราเจอบอสใหญ่บอสใหญ่บอสใหญ่
อะไรวะ ใช่หรอ
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันตัวอะไรก็ไม่รู้
ทำไมเราไม่อยู่มันเริ่มกลายร่างเป็นคนตัวเล็กเหรอวะอีจูดี้เปล่าคนนี้ปีจูดี้เปล่าเราเราลองกระโดดลงไปเลยไหมเรากระโดดลงไปทีเดียวเลยไหม
ไปไปไปไม่ได้ไม่
ไปคนเดียวเลยเวน
เอามากระโดดลงไปทีเดียวเลยเปล่า
เอ้า ใครเฮ้ยอะไรอะไรหล่นลงมา
มันมีถุงขยะตกไอ้ฟิล์มโดดไม่ได้
ขี้เปล่า
A few moments later.
แล้วไอ้รู
นี่มันลดลดตอนแรกแบบว่าที่มันมีจูดี้โผล่ขึ้นมา
เหรอ
ใช่ใช่อันนี้ไม่มีแล้ว
เชี่ย
มันกลายเป็นกิ่งไม้ละ
เออ
โอ้โหภาพโคตรหลอนอ่ะ
เออหลอนจริงมันมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เปิดได้ปะ
<laughs> เปิดไม่ได้เอ้ยเปิด
เปิดได้ปะเปิดได้ปะ
ไง
เอ้ยนี่ไงเปิดได้โอ้
โอ้เท้าชาไปหมดเลยอีเวนไอ้ฟิล์ม
โห โอ้
สวนสนุกก็แย่แล้ว
มันคือสวนสนุกครับน้องเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
เราหนีได้ไหมเนี่ยเราออกมาตรงนี้หนีได้ไหม
หนีได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะมันเดินออกมานี่ได้อ่ะ
เดี๋ยวนะนี่เราอยู่ใน
เออวะ
อ๋อคือ
ว่ามันต้องให้เราไปทางโน้นเนี่ยโอ้เนี่ยมันคือสวนสนุกแล้วตอนเนี้ยกำลังเข้าไปยื่นในสวนสนุกแล้ว
เขาบอกว่าให้หาเหมือนเครื่องปั่นไฟเหรอ
มันว่า
นี่บ้านในนี้เปล่าในบ้านเต็นท์นั่นน่ะ
อ๋อ
พลังงานพลังงานสักอย่าง
ในบ้านเต็นท์นั่นแน่เลยดีเราไปดิ
ไปคนเดียว
ดีเราไปดิ
เฮ้ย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 
อะไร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 
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
อะไรอ่ะ
ไหนอะ
คืออะไรอ่ะ
อะไรอะ
ผีเป็ดหัวลำโพงหรือเปล่าแล้วว่ากูว่าจะต้องไปข้างหน้านั่นแหละไม่ก็ตรงบ้านบ้านห้องนี้เปล่า
เราเราต้องไปไปลูกเลยเนี่ย
เราลองดูในเต็นท์ดิ
น้องไปไหนอะ
อันนี้เดี๋ยวอาจจะเป็นที่หลบก็ได้อะ
ที่หลบภัยอ่ะ
แต่ว่าต้องไปตรงนู้นวะไม่หลบตรงที่ไกลๆอะ
เสียง
เสียงอะไรฟิล์มไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
เสียงเพลง
ใครร้องเพลงให้เราฟังอะไม่ฟังอะมืดแล้วคนจะหลับจะนอนในเว
ไปไหนอะไปไหนดีอะ
นู่นนู่นนู่นไปนู่นไหมไปนู่น
จะไปจะไปจะไป
มันมีอยู่ที่เดียว
อันนี้ถือไฟแช็กกันหรือเปิดไฟอ่ะ
กูเปิดกูเปิดไฟ
เปิดไฟแช็กไหม
แช็คมันไม่สว่างเท่าไฟอะ
เออไฟมันก็สว่างใช่ใช่ใช่
เออเปิดไฟด้วยไป
โอ้นี่มันเป็นเครื่องเล่นนี่ว่าม้าหมุนอะม้าหมุนอะ
เอ้ยทางเข้าทางเข้าทางนี้ปะ
ทางเข้าทางนี้ฟิล์ม
เอาเอาดื้อรั้นนะเด็กดื้อรั้นอะ
ขี่ม้าไหม ขี่ม้า
ขี่ม้าชนเมืองอะนะ
เออยูนิขี่ยูนิคอยยูนิคอย
เย้เย้
โอ้โห
อยู่ในใคร
ม้าโคตรหล่อเลยไม่มีตาด้วย
ยูนิคอย
เราเราอาจจะต้องดันม้าขึ้นยังไงเนี่ย
ใช่เหรอนี่เปล่าตัวไอ้เครื่องหมุนหมุนข้างหน้าเปล่าน่ะหมุนหมุนน่ะ
ใช่เหรอ
ติดอะไร
เออเราไปไหม
ไปดีไปดีไปดี
ไปไปไปดูมุมหมุนไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จัดไปจัดไป
เฮ้ยเดี๋ยวใครมีคน
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
คนตรงนู้น
ไหน
เมื่อกี้เห็นเขียวๆเข้าป่าไปแล้วนู่นนู่นนู่น
ตัวเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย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 ไปนู่นแล้ว
อะไร
อะไร
กูไม่เห็นเห็นเลย
ไปนู่นแล้ว
อะไรอ่ะไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยเออ
อ๋อเห็นลูกลูกตานะ
เอ้ย
เออมันเป็นคนจูดี้จูดี้ขับรถ
เฮ้ยมันขับรถนะ มันมันมันเป็นยามไม่มันเป็นยามไม่ต้องกลัวมันเป็น
ไหนอ๋อ
ยามเหรอ
ยามใช่ไปเลยไปเลย
ไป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 
<laughs> มันเป็นยามเหรอเราเราจะไปเลยได้ยังไงล่ะอีเวน
เออเขา
ไอ้ตรงนี้มีเรืออยู่อ่ะแต่ว่าไปได้ไหมวะ
เออ โดดข้ามตรงนี้มาได้เลยน่ะ
อ้าวเราไม่ขึ้นสะพานเหรอสะพานดีๆมีให้ขึ้นไม่ขึ้น
สะพานมันไม่ขึ้นไม่ได้
<laughs> ไม่เป็นไร น้องนีไปเลยน้อง
เราว่ายน้ำมาเลย
คลิปเนี้ยน้องนี
วันนี้ไปเลย
เอ็มวี พี ป่ะ
เอาว่ะ
เอ็ม วี พี อ่ะ
เฮ้ยเราเรามาเล่นเครื่องเล่นนั้นมั้ยมันหมุนอยู่อ่ะเราอาจจะขึ้นได้นะ
อ่ะโอ๊ยทำไมมัน
ไม่มีใครกลัวจูดงจูดี้เลยเหรอ
<laughs> ไม่รู้อะอยากเล่นสวนสนุกปะล่ะเนี่ยมันคือแมปสวนสนุกจริง
เออก็ก็จริง
โอ้จะขึ้นยังไงอ่ะ
อ้ามันมาแล้วมันมาแล้ว
แล้วก็ไปแอบกันย่าไม่บอกกันเลยแม่งเลย
ตายเหรอ
ตายตาย
ๆโดยจูดี้เล่น
อยู่ไหนอะ
เฮ้ย
งานนี่โดยจูดี้เล่นงาน
จุดจุด
อ๋อหรือเหมือนว่ามันจะไม่เห็นคนที่ปิดไฟเว้ยแบบนั่งนั่งอยู่อ่ะ
อ๋อ
มึงอยู่ไหนบอส
อยู่ด้านหลัง
ไหนวะ
เราต้อง
อ๋อ
หาปั่นปั่นไฟที่ไหนวะเครื่องปั่นไฟอยู่ที่เดิมมันจุดจุดเกิดจุดเกิด
แล้วนี้อยู่ นี่อยู่ไหนอ่ะ อ๋อนี่นี่วิ่งมาวิ่งมา
วิ่งวิ่งวิ่งมาวิ่งมาจูจูดี้มันมาเออตรงนี้ละ
เคเคไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
เดี๋ยวเราแอบในพุ่มไม้ก่อน
<laughs> แล้วก็แอบกันเนาะสองคนนั้นแน่เลย
เฮ้ยเฮ้ย
กูไปแล้วกูไปแล้ว
ฟิล์ม
โอ๊ย มันต้องมีเครื่องปั่นไฟสิมันไม่
เครื่องปั่นไฟอยู่นี่
โอ้คุณฟิล์มตกใจ
เอานี่หายไปแล้วเอาอยู่อย่างงี้
นู่นนู่น
พี่
เล่นยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวนะตัวอะไรอ่ะ
จูดี้ไง
ชิบหายแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยมันเล็งไอ้บอลอ่ะ เอลวี
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยมาตามอยู่ปะมาตามอยู่ปะมาตามอยู่ปะ
ไปแล้วจ้า
ไม่ตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้นะเดี๋ยวไปดูให้
ไปไหนกันแล้ววะ
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวไป เอาหมุน
เฮ้ยบอลโดน
โดนอะไรอ่ะ
เอลมี
จูดี้เหรอ
โดนมันไล่อ่ะ
เรียบร้อย
โอ้โห
ไอ้บอสบอสมึงวิ่งหนีมันบอสบอส
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เอาเบ็ด
อยู่ไหนอยู่ไหนกันนะ
โอ้ยกูโดนกูโดนหมาหมุนฟาดหัวแตกไอ้เหี้ย
กลับไปที่เดิมไหม
เฮ้ยบอลมันหมุนมันมันมันวิ่งตามมา
กลับไปที่เดิมป่ะ อ่านเกมยากจริงๆอะไม่ไหวแม่ง
ไอ้บอส กูโดนหมาหมุนฟาดหัวแตกเมื่อกี้เนี่ย
ว้าวว้าวมันตามไปบอลอยู่
โห
<laughs> หนีได้ไหม
โอ้โห
วิ่งมาอยู่วิ่งมาอยู่
เนี่ยวะ
เอลวีเอลวี
แล้วมึงล่อมันมาจากกี้ทำไม ไอ้บอสแอบแอบเนี่ยไอ้นี่มันละ เหี้ยไอ้บอสไอ้สัตว์
ฮะ
ดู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 
เออไม่ไม่ไม่
กูรอดกูรอดกูรอด โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเท่านั้นใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก็ช่องน้องนีกับช่องน้องบอสก็อยู่ใต้คลิปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ต้อนรับฮาโลวีนพอหอมปากหอมคอนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย